สวัสดีครับพี่พี่น้องๆ้องวันนี้ผมมาเที่ยวบางแสนใครคิดถึงทะเลบางแสนมาดูคลิปนี้ให้หายคิดถึงกันนะครับ

up. Yep. 그래서 네예 เจอกันคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมติดตามเราสองคนเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆช่วยเป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับ